ในเกมที่เต็มไปด้วยเสียงกรีดร้อง การทรยศ และการเอาชีวิตรอด มีผู้เล่นบางคน ที่แทบไม่มีบทพูด ไม่โดดเด่น ไม่ใช่ตัวเอก ไม่ใช่ตัวร้าย แต่กลับจริงที่สุด วันนี้เราจะพูดถึง ผู้เล่นหมายเลข สามเก้าสี่ หนึ่งในตัวละครที่ Squid Game ซีซั่น สอง ไม่ได้เล่าให้เราฟัง แต่ถ้ามองลึกพอ เธออาจเป็นตัวแทนของคนธรรมดาที่ถูกระบบบีบจนต้องมาเล่นเกมนี้ ผู้เล่น สามร้อยเก้าสิบสี่ คือใคร ผู้เล่น สามร้อยเก้าสิบสี่ เป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันหญิง ที่ปรากฏตัวในช่วงต้นของ Squid Game ซีซั่น สอง เธอไม่ได้มีฉากเปิดตัว ไม่มีแฟลชแบ็กชีวิต ไม่มีดราม่าชัดเจน สิ่งเดียวที่เรารู้คือ เธอคือหนึ่งในคนที่เลือกเข้ามาเล่นเกมนี้ และใน Squid Game การเลือกเข้ามา ไม่ใช่เพราะอยากรวย แต่เพราะไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว การที่ซีรีส์ไม่เล่าเท่ากับการเล่าแบบหนึ่ง หลายคนอาจมองว่า ผู้เล่น สามร้อยเก้าสิบสี่ เป็นแค่ตัวประกอบ แต่จริงๆแล้ว การที่ซีรีส์ไม่ให้ข้อมูลอะไรเลย คือการเล่าเรื่องในอีกรูปแบบหนึ่ง เธอคือ คนที่ไม่มีใครสนใจ คนที่ไม่มีอิทธิพล คนที่หายไปได้โดยไม่มีใครถามถึง เหมือนกับในโลกความจริง ที่คนจำนวนมากล้มโดยไม่มีใครรู้ชื่อ วิเคราะห์บุคลิกจากพฤติกรรม จากฉากที่ผู้เล่น สามร้อยเก้าสิบสี่ ปรากฏตัว เราจะเห็นว่าเธอเป็นคน ไม่แสดงอารมณ์รุนแรง ไม่ตะโกน ไม่พยายามเป็นผู้นำ ไม่แสดงความหวังมากเกินไป นี่สะท้อนถึงคนที่เคยผิดหวังมามากแล้ว คนแบบนี้มักไม่เชื่อในปาฏิหาริย์ ไม่เชื่อว่าตัวเองจะเป็นผู้รอด แต่ก็ยังต้องเดินต่อเพราะหยุดไม่ได้ ผู้เล่น สามร้อยเก้าสิบสี่ กับธีมหลักของ Squid Game Squid Game ไม่ได้เล่าเรื่องของผู้ชนะเท่านั้น แต่เล่าเรื่องของคนที่ถูกระบบคัดออก ผู้เล่น สามร้อยเก้าสิบสี่ คือภาพแทนของ คนทำงานหนักแต่ไม่เคยรวย คนที่หนี้สินรุมเร้า คนที่ไม่มีใครยื่นมือช่วย เกมไม่ได้ฆ่าเธอทันที แต่ชีวิตก่อนเกมต่างหาก ที่ค่อยๆฆ่าเธอมาก่อนแล้ว ถ้าเธอมีแฟลชแบ็กจะเป็นแบบไหน ถ้า Squid Game เลือกเล่าอดีตของผู้เล่น สามร้อยเก้าสิบสี่ มันอาจไม่ใช่เรื่องใหญ่โต อาจเป็นแค่ แม่ที่ต้องเลี้ยงลูกคนเดียว ลูกจ้างที่โดนเอาเปรียบ คนธรรมดาที่ทำทุกอย่างถูกต้องแต่ชีวิตไม่ตอบแทน และนี่แหละที่น่ากลัว เพราะมันคือเรื่องของพวกเรา ทำไมตัวละครแบบ สามร้อยเก้าสิบสี่ ถึงสำคัญ ถ้า Squid Game มีแต่ตัวละครเด่น เรื่องนี้จะกลายเป็นแค่ซีรีส์เอาชีวิตรอด แต่ตัวละครอย่างผู้เล่น สามร้อยเเก้าสิบสี่ ทำให้เราจำได้ว่า ไม่ใช่ทุกคนจะได้โอกาสเล่าเรื่องของตัวเอง ไม่ใช่ทุกคนจะได้เป็นพระเอก และไม่ใช่ทุกความตายจะมีคนจดจำ สรุป ผู้เล่น สามร้อยเก้าสิบสี่ อาจไม่ใช่ตัวละครที่คนพูดถึงมากที่สุด แต่เธอคือ ตัวแทนของคนธรรมดา ที่ถูกระบบผลักจนต้องมาเสี่ยงชีวิต และนี่อาจเป็นสิ่งที่ Squid Game อยากให้เรากลัวมากที่สุด ไม่ใช่เกม แต่คือโลกจริง ที่ทำให้คนแบบผู้เล่น สามร้อยเก้าสิบสี่ ต้องมีอยู่จริง